ง มื้อนี้ สาวหนองคายพาเลาะกะสิเลาะคือเก่าล่ะพี่น้องเลาะพาพี่พาน้องมาเบิงเฮาเฮ็ดการเกษตรของประเทศเกาหลีเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะเป็นตาเบิงบ่พี่น้อง แดดฮ้อนจ้ะแดดฮ้อนให้แดดแจ่มคักสาวหนองคายพาเลาะพาเลาะเบิงเห็ดกะบ่มีเห็ดจ้ะพี่น้องก็เลยสิพาพี่พาน้องเฮาเบิงเฮาการเกษตรของประเทศเกาหลีนะจ้ะนี่ค่ะ บัดที่นี่ก็สิพาพี่พาน้องเฮาเบิงเฮาจ้ะเฮาเนาะพูนวิวทิวทัศน์ เฮาดอกไม้เฮาการเกษตรเฮาที่เหลียวเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือเฮาผักแป้นเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยตามที่ว่าสาวหนองคายมาอยู่นี่ก็ สิบปีแล้ว เพิ่นมีอยู่เจ็ดแปดเฮานี่เพิ่นเฮ็ดตา ผักแป้นคือผักกุยช่ายบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ การเกษตรของเขาเจ้าเป็นอีหยังที่น่าทึ่งเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดอีหยังก็ได้ขายจ้ะสาวหนองคายก็เลยสิบ่ได้พาไปเบิ่งผักแป้นเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเฮาการเกษตรของเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเฮ็ดนี่หน้าฮ้อนก็ฮ้อนคักเด้อจ้ะหน้าหนาวก็หนาวคักพี่น้องนี่ อันนี้มันช่วงหน้าหนาวจ้ะโอ้หน้าฮ้อนเนาะนี่หนาวหนาวก็อีกสามสี่เดือนข้างหน้าเนี่ยคือเริ่มหนาวแล้วจ้ะ
เดือนเก้าเดือนเก้าก็หนาวแล้ว
เออเริ่มปลายเดือนเก้าเนาะ เดือนนี้เดือนแปดปลายเดือนเก้าปลายเดือนสิบเดือนตุลานะพี่น้องกันเริ่มหนาวลมว่อยๆผิวแห้งผิวแตกกันแล้วจ้ะพี่น้องถ้าเฮาก็มาอยู่นี่เฮาก็ปรับสภาพได้แน่แล้วเนาะเฮาก็ดูแลร่างกายเฮาให้ดีนะพี่น้องการเกษตรของเขาเจ้านี่มีหลากหลายเด้อพี่น้องเด้อแต่ถ้ามื้อใด สาวหนองคายมีโอกาส สาวหนองคายสิพาไปเลาะเบิ่งการเกษตรของเพื่อนๆคนไทยนำกันที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่ทายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ มันก็มีหลากหลายชนิดนะพี่น้องเฮาก็เว้าบ่ได้เนาะว่ามันมีอีหยังแต่ว่าถ้าเฮาไปทายผักชนิดนั้นเดี๋ยวสาวหนองคายสิเว้าให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งว่าผักอันนี้มันเป็นผักอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ เราก็บัดนี้ก็อยากให้พี่ให้น้องเฮาอ่า เบิ่งหลากหลายอย่างที่ว่าช่องแต่ละช่องเขาคือบ้านเฮาเนาะพี่น้องมันก็มีอ่าหลากหลายทางที่เฮาจะไปทายให้พี่ให้น้องเฮาแต่ว่าช่วงนี้หลักๆก็คือเห็ดเนาะพี่น้องเนาะผู้นั้นก็เก็บเห็ดไอ้ละโงกผู้นี้ก็เก็บเห็ดไอ้ปวกเห็ดหยังบ้านเฮามันไปได้หลายหม่องหลายบอนเนาะพี่น้องแต่สาวหนองคายมาอยู่นี่โดนแล้วสาวหนองคายก็ อ่าเฮ็ดตาซิงหมู่นี่ล่ะจ้ะพี่น้องอยู่ใกล้ๆหาใกล้ๆเฮาน่ะบ่ได้ไปไกลเนาะก็พอช่องน้อยๆจากช่องในไว้นะอ้อมอกอ้อมใจแน่จ้ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเนาะคำเว้าอาจสิบ่สวยหรูอาจสิบ่ลื่นบ่ไหลเพราะว่าเฮาหัดเฮ็ดช่องใหม่เนาะ เฮาก็ มีผู้ติดตามบ่ทันดนแต่ก็อยากเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งติดตามการเฮ็ดคลิปให้กำลังใจกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆที่พี่น้องให้ความอ่าอ่า
เมต
สนใจอยู่
อืมมีความเมตตาบ่
เอ่อความเมตตาความสนใจเบิ่งคลิปกดไอ้ไลค์ให้อยู่เนาะพี่น้องเนาะกดติดตามให้นำ กดคอมเมนต์ให้อยู่ก็เป็นพระคุณอย่างสูงเด้อพี่น้อง บัดนี้ก็ขอให้พี่น้องติดตามแล้วก็เบิ่งไปเรื่อยๆจ้ะว่าสาวหนองคายสิมีอีหยังให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเนาะแต่ละว่าหน้าหนาวก็สิเป็นอีกแบบนึงเนาะพี่น้องหน้าร้อนก็สิเป็นอีกแบบนึงถ้าหน้าร้อนเฮาสามารถเลาะไปไสมาไสเนาะจ้ะได้ตลอดแต่ว่าถ้าหนาวมามันมีแต่ลบติดลบแล้วก็หิมะอย่างเดียวก็บ่สามารถไปไสได้จักสาวหนองคายสิเอาอีหยังมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเฮาเบิ่งก็ท่าเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเอาละจ้าเท่านี้ก็ เฮาก็จะได้กลับแล้วพี่น้องฮ้อนฮ้อนสาวหนองคายสิกลับห้องแล้วเพราะว่าเก็บเห็ดก็บ่ได้เห็ดดอกจ้ะเพราะว่ามันบ่มีเขาลูกนี้เนาะ มื้อเช้านี่เฮาก็ไปอีกเขานั่นก็ได้ไปแกงแล้วจ้ะพี่น้องมาเบิ่งเขาลูกนี้สู่ปีแม่นได้กินได้อยากนอนเขาลูกนี้เอาไปหาไปบ่หมดเนาะพี่น้องอ่าแต่ว่า ปีนี้บ่มีเงิดอยู่พี่น้องเพราะว่าฝนฝนเป็นบ่บ่บ่เป็นน้ำหยังเป็นน้ำฝนจ้ะฝนมันแรงก็ปิดผิดกว่าปกติก็สู่ปีเนาะพี่น้องปกติน่ะฝนหึม ใบไม้เปื่อยอ่าเป็นเชื้อให้เห็ดเกิดได้แล้วจ้ะแต่ปีนี้บ่มีหยังเลยพี่น้องถือว่าได้กินเขาลูกนั่นก็ดีอยู่แต่ลูกนี้บ่บ่บ่คือต่อแล้วเนาะพี่น้องมาสองเทื่อสาวหนองคายกับผิดหวังถึงสองเทื่อจ้า
ไปพี่น้องกลับพุ่นทางออดรอดอยู่พุ่นเขาเมื่อบ้านเมื่อซองแล้วบาดนี้ ถึงเวลากลับบ้านแล้ว ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่กำลังแรงใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามนะครับช่องน้อยๆใหม่ๆครับสวัสดีครับ